เมื่อเราเห็นการห่อของขวัญที่เป็นทรงกลมแบบนี้เรามั่นใจได้เลยว่าเราไม่อยากได้
เถียงไง
และมันไม่ใช่เขียงมียุคประมาณสัก สี่ห้า ปีหลังนี่แหละที่แม่งเอาเขียงมาห่อแล้วทำมาหลอกว่าเป็นอันนี้ตอนเด็กเอาจริงกูก็ไม่อยากได้
คุณไม่กินขนม
ซึ่งตรงนี้นะครับอาร์เซนอลไม่ได้ไม่ได้ซื้อรายการเราตรงนี้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอโตมาผมอยากจับได้อันนี้สุดๆถ้างบไม่เกินสองร้อยบาทกูเลือกได้กูเอาอันนี้อร่อยตอนนี้กูว่านะอันนี้ขออนุญาตแกะนะฮะทหารทุกคนตรงนี้เกษียณหมดแล้ว
ข้าว ผมเดาว่าถ้าผมวิเคราะห์ว่าคนอ่ะจับฉลากอ่ะเขาไม่ได้อยากได้ของกินเขาอยากได้แบบของที่มันใช้ที่มันที่มัน
ของใช้เหรอของอุปโภคเหรอ
ที่มันอยู่กันยาวๆไง
ชอบสุดๆ
อ่ะอันนี้ผมกินเพราะมีน้ำตาล
อันเนี้ยน้ำตาลมันจะปะปลายบางบางอันก็โรยไม่ทั่วชิ้นนี้แทบไม่มีอือหืออร่อยสุดบอกเลยแล้วปัญหาไม่ตรงนั้นปัญหาคือ
ใช่
กล่องนี้มันจะอยู่ในบ้านเราไปอีกนานแสนนาน
เออใช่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 
ยายเราจะเอากล่องมาใส่อะไรเข็มได้
ใช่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 